สืบสานธำรงไทย ด้วยใจภักด์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักด์รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะวันนี้นะคะดิฉันฐานุตราหลีวิทยานนท์อยู่ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีค่ะวันนี้เราลงมากันถึงหน้างานเลยมาที่โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดราชบุรีค่ะมาดูอะไรกันลองทายซิวันนี้เราจะพามาดูไส้เดือนค่ะสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งกับการทำการเกษตรนะคะแล้วก็คนที่จะมาพูดคุยกับเราเพื่อที่จะให้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องนี้ค่ะเป็นนักวิชาการเกษตรชำนาญการนะคะคุณธัญการเซ้งเครืออยู่กับเราตรงนี้แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องมาขอความรู้หน่อยค่ะในเรื่องของไส้เดือนดินนะคะที่ทางโครงการได้มีการเพาะเลี้ยงแล้วก็ส่งเสริมเกษตรกรให้นำไปใช้ต่อไปเลี้ยงต่อนะคะขอถามนิดนึงว่าทางโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ให้เกษตรกรนะคะเลี้ยงไส้เดือนดินแล้วก็มีการจัดอบรมถ่ายทอดความรู้แบบนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ยเพราะอะไรอะคะ
ค่ะในเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนดินนะคะเดิมทีต้องเท้าความนิดนึงว่าศูนย์ของเราค่ะก็เริ่มศึกษาเป็นตัววัสดุปรับปรุงดินสมัยใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มเข้ามาไม่นานมานี้นะคะไม่กี่สิบปีนี้นะคะแล้วเราก็เห็นว่าเป็นทางเลือกหนึ่งค่ะในการจัดการของเสียได้อย่างเช่นตัวไส้เดือนเนี่ยเขาจะกินขยะอินทรีย์เป็นอาหารเราก็เห็นว่าในภาคการเกษตรของประเทศไทยอะค่ะมีขยะอินทรีย์เหลือทิ้งจำนวนมากเลยแล้วก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์การทำเกษตรอินทรีย์ได้เป็นอย่างดีด้วยเพราะว่าเป็นการหมุนเวียนเอาของเสียที่อยู่ในฟาร์มอะค่ะกลับมาผลิตเป็นปุ๋ยคุณภาพดีแล้วก็ใส่ต้นไม้ของเกษตรกรหรือว่าของสถานที่นั้นๆที่เลี้ยงไส้เดือนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วก็นอกจากนั้นแล้วตัวไส้เดือนนะคะยังมีความสำคัญต่อระบบนิเวศอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นที่รู้จักกันดีค่ะว่าการที่เรารู้ว่าตรงไหนมีไส้เดือนดินนะคะก็จะทราบว่าตรงนั้นอ่ะเป็นดินที่ดีแล้วก็มีสารเคมีที่เป็นพิษน้อยหรือว่าไม่มีเลยนะคะตัวไส้เดือนถึงจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้นะคะนอกจากนั้นแล้วค่ะในการเลี้ยงไส้เดือนหรือว่าไส้เดือนในธรรมชาติเองค่ะเขาก็จะช่วยในเรื่องของการชอนชัยลงไปในดินด้วยความที่ตัวไส้เดือนเนี่ยมีหลากหลายกลุ่มที่อาศัยอยู่ในดินแตกต่างกันนะคะจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาอาศัยอยู่ในดินประมาณสักช่วงห้าสิบเซนติเมตรศูนย์ถึงห้าสิบเซนเขาก็จะชอนไปชัยมาในดินแล้วก็ทำให้ดินเนี่ยมีโครงสร้างที่โปร่งร่วนซุยได้ดีขึ้นค่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะของไส้เดือนธรรมชาติค่ะซึ่งมีความสำคัญต่อระบบนิเวศอย่างมากเลยนะคะเรา
อืมค่ะ ค่ะ
ก็เลยมีการศึกษา เพราะว่าการที่เราปล่อยตัวไส้เดือนลงไปในดิน มันจะไม่ประสบความสำเร็จด้วยข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างในธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
จึงได้มีการนำตัวไส้เดือนเนี่ยมาเลี้ยงในระบบโรงเรือนค่ะ แล้วก็ผลิตเป็นมูลไส้เดือน แล้วก็นำมูลไส้เดือนเนี่ยกลับไปใช้ในแปลงเกษตรก็จะ
อืม
เป็นการคืนธาตุอาหารให้กับดินตัวไส้เดือนที่กินขยะอินทรีย์ต่างๆ ค่ะ
ค่ะ
จะได้มูลที่มีคุณภาพดีรวมถึงน้ำหมักมูลไส้เดือนที่มีคุณภาพดี เพื่อที่ใช้ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชด้วย จึงได้มีการส่งเสริมมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ด้วยความที่นอกจากที่จะเป็นเกษตรกรเครือข่ายแล้วนะคะ เกษตรกรที่สนใจก็สามารถ walk in เข้ามาเรียนรู้ได้
อืม
นอกจากนั้นก็ยังมีการสนับสนุนหน่วยงานราชการด้วยกันที่สนใจด้วยนะคะ
ค่ะ ทีนี้พอพูดถึง เจ้าไส้เดือนดินมันต้องอยู่ในดิน ชอบอาศัยอยู่ในดินแบบไหนลักษณะยังไงคะ เราจะต้องต้องปรุงดินแบบไหนให้เขาอยู่หรือว่าอยู่ได้ตามธรรมชาติดินทั่วๆไปเลย
สำหรับไส้เดือนดินในธรรมชาตินะจริงๆต้องเล่าก่อนว่าไส้เดือนดินมีหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ
ค่ะ อืม
กว่า สี่พันสี่ร้อย ชนิดนะคะในธรรมืชาติในในโลกใบนี้ใช่ค่ะเขาก็จะแยกเป็นกลุ่มได้สามกลุ่มโดยคร่าวๆนะคะก็คือไส้เดือนที่อาศัยอยู่บนผิวดินก็จะเป็นไส้เดือนที่กินใบไม้ที่กำลังย่อยสลายเศษกิ่งไม้ที่ทับถมตกลงมาจากต้นนะคะ
อ มเยอะมากค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นกลุ่มที่อยู่บนผิวดินเลย
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของไส้เดือนที่กินขยะอินทรีย์ได้เยอะบนผิวดิน แล้วก็เป็นกลุ่มที่เรานำมาเลี้ยงในปัจจุบันด้วยนะคะที่เป็นการส่งเสริมให้เลี้ยงในระบบฟาร์ม
ค่ะ อืม
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะจะเป็นไส้เดือนที่อาศัยอยู่ในดินประมาณสัก ศูนย์ถึงห้าสิบ เซนอยู่ในช่วงนี้
ลึกลงไปในดินอ่า
ใช่ ตัวไส้เดือนกลุ่มนี้ค่ะเป็นตัวที่สำคัญในระบบนิเวศด้วยความที่
อือหือ
ตัวเขาจะชอนไปชัยมาในดินเหมือนเดินทางไปหาอาหารนู่นนี่นั่นเขาก็จะกินอาหารด้านล่างแล้วก็มาขับถ่ายด้านบน
ค่ะ อ่า
อ่าอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่สองนะคะซึ่งก็จะพบเยอะอยู่เหมือนกันเวลาที่เราไปขุดไส้เดือนในธรรมชาติมาทำเบ็ดตกปลาเนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นไส้เดือนกลุ่มนี้ที่ต้องขุดหาประมาณหน้าจอบเราเนี่ยค่ะก็จะเป็นไส้เดือนกลุ่มที่สองนี้นะคะส่วนอีกกลุ่มนึงค่ะจะเป็นไส้เดือนที่สร้างท่อตรงๆลงไปในดินลึกๆประมาณสองเมตรถึงสามเมตรเลยตรงนี้จะเป็นไส้เดือนกลุ่มที่ตัวใหญ่นิดนึงแล้วก็เวลาเขาถ่ายมูลข้างบนนะคะจะเห็นมูลเขาเป็นเป็นภูเขาชั้นๆไม่รู้จะสังเกตเห็นหรือเปล่าตรงไหนที่มีขุยไส้เดือนเป็นเหมือนภูเขาภูเขาขึ้นมา
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ ค่ะ อือหือ ค่ะ เหมือนเหมือนลักษณะเวลาปูปูทะเลที่เขาปั้นดินเป็นก้อนๆแบบนั้นแต่อันนี้อ่า
ค่ะ อ่าแต่เนี้ยมันจะสูงสูงประมาณสักยี่สิบเซนคืบนึงประมาณนั้นนะคะก็เนี่ยจะเป็นกลุ่มไส้เดือนที่อาศัยใช่เป็นมูลไส้เดือนจะเป็นกลุ่มไส้เดือนที่อาศัยเป็นท่อลึกๆอยู่ชั้นล่างดินล่างนะคะ
โอ้ ค่ะอ๋อนั่นคือมูลไส้เดือน อ๋ อ ค่ะ
ก็จะเป็นสามกลุ่มประมาณนี้ในสภาพธรรมชาติค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้คือไส้เดือนดินในธรรมชาติ
แล้ว
แต่ทีนี้ที่เราจะสนับสนุนให้เกษตรกรเลี้ยงเนี่ยสิ
ใช่ค่ะ
มันจะต้องเป็นดินแบบไหน มันถึงจะเหมาะสมกับการเลี้ยงไส้เดือนดินที่จะเอาไปช่วยบำรุงดินนะคะ
ค่ะตัวไส้เดือนในกลุ่มที่เรานำมาเลี้ยงในระบบฟาร์มนะคะจะเป็นไส้เดือนที่อยู่บนผิวดินค่ะ
ค่ะ อือหือ
เราจะจำลองสภาพให้คล้ายกับสภาพธรรมชาติที่เขาเป็นก็คือนำวัสดุอินทรีย์มาผสมกันก็ได้หรือว่าจะเป็นวัสดุเดี่ยวๆก็ได้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นมูลสัตว์ต่างๆนะคะอย่างเช่นมูลวัวอย่างเงี้ยค่ะเป็นพื้นฐานมูลม้าก็ใช้ได้มูลควายอย่างเงี้ยมูลช้างอย่างเงี้ยค่ะเป็นสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารเงี้ยก็จะเป็น
ค่ะ อ่า ค่ะ
ตัว bedding พื้นฐานที่ที่อยู่ของไส้เดือนเราจะเรียกว่า bedding นะคะ
ค่ะ
เราก็จะนำมาผสมให้ที่อยู่เนี่ยมีความโปร่งร่วนซุยคืออ้างอิงตามสภาพเดิมที่ไส้เดือนชอบอยู่บนผิวดินในกลุ่มที่เรานำมาเลี้ยงนะคะ
ค่ะ อืม
ส่วนส่วนผสมอื่นๆก็แล้วแต่ว่าเรามีวัสดุท้องถิ่นใกล้ๆตัวเราเป็นอะไรเรามีเศษใบไม้เยอะยิ่งหน้านี้หน้าแล้งค่ะใบไม้ก็จะร่วงเยอะมากเราก็จะใช้มูลวัวค่ะผสมกับใบไม้เป็น bedding พื้นฐานที่เราเลี้ยงไส้เดือนนะคะนอกจากนี้เราก็ยังมีการศึกษาตัววัสดุอินทรีย์ในท้องถิ่นหลายๆอย่างด้วยกันแล้วก็ส่งเสริมหรือว่าบอกเล่าให้เกษตรกรได้รู้จักว่าอย่างเช่นก้อนเห็ดเก่าก็เอามาเลี้ยงไส้เดือนได้นะคะอย่างเช่น
อ๋อค่ะ
ขุยมะพร้าวค่ะก็นำมาเลี้ยงไส้เดือนได้เช่นเดียวกันแต่ก็จะมีอัตราส่วนในการเลี้ยงเพราะฉะนั้นที่อยู่ที่เหมาะสมกับการเลี้ยงไส้เดือนนะคะก็จะต้องเป็นลักษณะของวัสดุที่กำลังย่อยสลายอย่างเช่นถ้าเรา ต้องการที่จะนำมาเลี้ยงเราก็ต้องหมักไว้ก่อนสัก สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะให้หมดความร้อนแล้วค่อยนำมาเลี้ยงไส้เดือนนะคะจะต้องเป็นลักษณะที่โปร่งร่วนซุยแล้วก็จะต้องไม่เป็นตัวแอมโมเนียเยอะเกินประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะก็จะสามารถนำมาเลี้ยงไส้เดือนรอดแต่ก็ต้องระมัดระวังในการเลือกวัตถุดิบในการเลี้ยงไส้เดือนด้วยค่ะที่เป็นอาหาร
อืม ค่ะอ่ะทีนี้พูดถึงเรื่องของ bedding คือที่อยู่อาศัยเขาแล้ว
ค่ะ
ต้องมีการปรับปรุงอย่างที่คุณการบอกแล้วทีนี้ในเรื่องของอาหารล่ะคะเจ้าไส้เดือนดินเนี่ยมันชอบกินอาหารชนิดไหนแบบไหนอะคะ
ยกตัวอย่างเช่นอาหารก็จะเป็น เศษผักที่เหลือทิ้งนะคะเศษผลไม้นะคะก็นำมาเป็นอาหารเลี้ยงไส้เดือนระหว่างทางได้การให้อาหารของไส้เดือนก็จะมีประโยชน์ด้วยนะคะเป็นลักษณะของการนัดเดทของไส้เดือนนะใช้คำศัพท์อันนี้ก็จะง่ายในความเข้าใจด้วยความที่เขาอยู่ในที่ที่อยู่ของเขาก็จะอยู่ตัวใครตัวมันอยู่ตรงไหนก็อยู่ไปแต่ถ้าเรามีการให้อาหารปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเหมือนดึงดูดให้ตัวไส้เดือนมาเจอกันทำให้เขามีโอกาสพบปะกันได้มากขึ้นแล้วก็มีโอกาสผสมพันธุ์กันได้บ่อยขึ้นด้วยค่ะก็จะอาจจะทำให้ที่เลี้ยงของเราเนี่ยมีการประสบความสำเร็จในการเลี้ยงไส้เดือนได้มากขึ้นในการที่เราหมั่นเติมอาหารของไส้เดือนนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะโดยเฉลี่ยแล้วอายุไขของไส้เดือนดินที่เราเลี้ยงเนี่ยค่ะแต่ละรอบแต่ละชุดเนี่ยจะมีอายุไขประมาณสักเท่าไหร่อะคะ
จริงๆอายุไขของไส้เดือนถ้าอยู่ในสภาพเหมาะสมอันนี้ก็ตามตรวจเอกสารนะคะจะอยู่ได้นานเลย
ค่ะ
สองถึงสี่ ปีแล้วแต่สายพันธุ์เลยนะ
โอ้อายุยืนนะ
ใช่ค่ะอายุยืนแต่ว่าถ้าเกิดว่าสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมเนี่ยเขาก็จะแบบตายไประหว่างทาง
<laughs> ค่ะ
โดยปกติในธรรมชาติอะค่ะไส้เดือนจะตายอยู่สองฤดูกาลก็คือในฤดูฝน
อือหือ
ถ้ามันมีฝนตกในพื้นที่นั้นมากเกินไปไงไส้เดือนก็จะน้ำท่วมตายเพราะเขาหายใจทางผิวหนัง
อ๋อค่ะ
หรือว่าถ้าในฤดูแล้งแบบนี้นะคะในดินนะมันมีความชื้นน้อยทำให้ไส้เดือนเขาขึ้นมาหาความชื้นก็เจอหนาวก็ตายเหมือนกันค่ะ
แล้วไส้เดือนดินที่ทางโครงการได้ นำมาเป็นตัวอย่างแล้วก็เพาะเลี้ยงอยู่ตอนนี้มีอยู่กี่สายพันธุ์คะมีอะไรบ้าง
อันนี้ก็เป็นสามสายพันธุ์หลักนะคะที่เราส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงแล้วก็เพาะเลี้ยงแล้วก็มีอยู่เยอะแยะมากมายพร้อมจะแจกจ่ายเนี่ยก็อย่างเช่นเป็นพันธุ์ที่หนึ่งก็คือ African Nightcrawler ค่ะตรงนี้ก็จะเรียกสั้นๆว่า เอ เอฟ นะคะจะเป็นสายพันธุ์ที่ตัวใหญ่ถ้าจะเทียบก็ประมาณตะเกียบนะกินเก่งแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนสายพันธุ์ที่สองนะคะก็จะเป็น Tiger Worm ค่ะตรงนี้ตามชื่อเลยไส้เดือนลายเสือ
อืม
หางเขาอะค่ะจะเป็นลักษณะของสีเหลืองแถบแถบดำเป็นลักษณะเหมือนลายเสือตัวนี้ก็จะทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นหนาวเยอะๆเนี่ย
อืม
เอ เอฟ ตายไปแล้ว Tiger ฉันยังอยู่นะคะ
ค่ะ
สมมติเราลืมรดน้ำหรือว่าในที่เลี้ยงเราแบบความชื้นไม่เหมาะสมแห้งไป เอ เอฟ ก็ไปแล้ว Tiger ยังอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นข้อเด่นของ Tiger เลยทนมากเลยค่ะ
อ่าฮะ
ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะก็จะเรียกว่า Blue Worm หรือว่าไส้เดือนสีน้ำเงินก็จะ
ค่ะ
ตัวเล็กๆคล้ายๆกับไม้จิ้มฟันอาจจะจะเล็กๆเรียวๆยาวๆนะคะ
อ่า
ตรงนี้เป็นไส้เดือนตัวหอมกลิ่นก็จะหอมใช่กลิ่นหอมคล้ายๆดอกโมกดอกแก้ว
ตัวหอม
ในการเตรียม
อ่า
bedding หรือว่าเตรียมที่อยู่หรือว่าอุปกรณ์ในการเลี้ยงค่ะเราก็จะมีการถ่ายทอดความรู้แนะนำสายพันธุ์ให้เกษตรกรได้รู้จักแนะนำ
ค่ะ
bedding พร้อมกับสาธิตให้ดูว่าเราเตรียม bedding อย่างไรได้บ้างที่เราเคยยกตัวอย่างไปหรือว่าถ่ายทอดก็จะเป็นลักษณะการใช้มูลวัวค่ะสองส่วนผสมกับใบไม้หนึ่งส่วนนะคะแล้วก็จะสาธิตให้เกษตรกรดูว่ามีการคลุกเคล้าแบบไหนตอนที่เราทำ bedding อะค่ะเราจะต้องทิ้งหรือว่าหมักไว้ประมาณสองสัปดาห์นะคะหลังจากนั้นเราก็จะนำมาใส่ในภาชนะเลี้ยงก็แล้วแต่ว่าเราสนใจที่จะเลี้ยงในอะไรอย่างเช่นในกะละมังก็จะยกย้ายง่ายนะคะเหมาะกับการเริ่มต้นนะคะอย่างเช่นในวงบ่อซีเมนต์ค่ะวงบ่อซีเมนต์ก็จะเป็นระดับที่ต้องการปริมาณของมูลไส้เดือนเยอะๆอ่ะก็จะเลือกแบบนี้หรือว่าบางคนเขามีพื้นที่ที่มีโรงเรือนเก่าอยู่แล้วเขาก็จะเลือกบนพื้นค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็รูปแบบการเลี้ยงเราก็จะแนะนำบอกเล่าบางคนก็คือเลี้ยงในกระสอบที่เขาซื้อมูลวัวมานั่นแหละกระสอบนั้นก็ใช้ได้
อ๋อใส่กระสอบค่ะ
อ่า แต่อายุการใช้งานของกระสอบก็จะน้อยบางที่ก็เลี้ยงแบบคอนโดในพื้นที่ที่จำกัดเนี่ยค่ะข้างข้างโรงรถหรืออะไรของชาวบ้านที่อยู่ในเมืองเขาก็จะเลี้ยงแบบคอนโดใส่ลิ้นชักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลี้ยงแบบแนวตั้งก็มีเกษตรกรก็เลือกได้ด้วยด้วยข้อจำกัดหรือว่าด้วยความสะดวกสบายของแต่ละบ้านเลยค่ะว่าจะต้องการเลี้ยงแบบไหนในการเตรียมวัสดุอุปกรณ์พวกนี้ไม่ยากเลยค่ะเราก็มีการสอนหรือว่าถ้าเป็นเกษตรกรเครือข่ายที่เราจัดอบรมแล้วก็มีแจกจ่ายวัสดุก็จะให้คำแนะนำอย่างดีมีเอกสารพร้อมให้สามารถทำได้เองที่บ้านเลยนะคะ
อืม อื มค่ะทีนี้ในการเลี้ยงแต่ละครั้งอะค่ะนานไหมคะกว่าจะเก็บมูลหรือเก็บปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนออกมาใช้ได้
สำหรับการเลี้ยงในแต่ละรอบนะคะจะต้องขึ้นอยู่กับปริมาณตัวที่เราใส่
อืม
ถ้าที่เราแนะนำค่ะก็จะเป็นพื้นที่เลี้ยงหนึ่งตารางเมตรนะคะใส่ตัวประมาณหนึ่งกิโลกรัมถ้าใช้อัตราเลี้ยงประมาณนี้ก็จะเก็บเกี่ยวได้ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนค่ะ
ค่ ค่ะ
ถ้าเลี้ยงในกระมังก็ใส่สองขีด ถ้าเลี้ยงในวงบ่อนะคะรัศมีประมาณสัก แปดสิบถึงหนึ่งเมตรเนี่ยก็จะใส่หนึ่งกิโลกรัม ถ้าเลี้ยงในพื้นก็พื้นที่หนึ่งตารางเมตรคำนวณไปเลยค่ะ เราเลี้ยงกี่ตารางเมตรก็ใส่หนึ่งตารางเมตรต่อหนึ่งกิโลกรัมของไส้เดือนที่เราปล่อยเลี้ยงนะคะ
อืมค่ะ
ก็จะอยู่ที่หนึ่งเดือนในการเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ
ประมาณนั้นวงรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะ ใช่
แล้วณปัจจุบันเนี่ยค่ะทางโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มได้มีการอบรมในเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนดินไปแล้วประมาณสักกี่รุ่นแล้วคะเนี่ย
ถ้าในปัจจุบันเนี่ยรวมประมาณสามปีย้อนหลังไปก็ประมาณหกร้อยรายที่เราให้การอบรมรวมถึง walk in เข้ามาเรียนรู้ด้วยตนเองแล้วก็รวมถึงการจัดเป็นหลักสูตรด้วยนะคะก็ค่อนข้างเยอะอันนี้ก็แอบประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะจริงๆ
ค่ะ
walk in มาเรียนรู้เนี่ยเราก็มีเจ้าหน้าที่ถ่ายทอดความรู้อยู่ตลอดแต่ให้สะดวกก็โทรกิ้งก้างกันเข้ามาก่อนนะคะนอกจาก walk in มาเราก็ยังแจกตัวไส้เดือนกลับไปให้เลี้ยงที่บ้านด้วยให้ไปทดลองเลี้ยงนะคะถ้าเป็นคนที่
โอ้โหค่ะ
walk in มาก็จะมีหน่วยการให้เนาะประมาณสักหนึ่งคนต่อหนึ่งกะละมังเพื่อจะให้ไปลองก่อนื
อ
ถ้าคุณเลี้ยงรอดค่ะแค่หนึ่งกะละมังอ่ะคุณก็สามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้ตัวเองได้เลยก็คือมันขยายพันธุ์รวดเร็วมาก
ม อืม
ในสามเดือนอ่ะเขาก็จะขยายพันธุ์ได้
ค่ะ
สองถึงสาม เท่า
อืมก็จากหนึ่งกะละมังมันก็จะเพิ่มเป็นอีกสองสามกะละมังคุณก็สามารถใช้กับพืชผักสวนครัวได้แล้วทีนี้ก็ทำให้ผลผลิตในบ้านสมบูรณ์ได้ถ้าใครฟังแล้วสนใจนะคะลองเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมทางหน้า
อืมแล้ว ค่ะ
Facebook ของโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดราชบุรีได้ดูข้อมูลในนั้นแล้วก็กริ้งกร้างติดต่อกันมานัดหมายก่อนนะคะถ้านัดหมายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะได้เตรียมในเรื่องของการที่จะสอนทั้งอุปกรณ์ทั้งข้อมูลต่างๆนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณธัญการเซ้งเครือนักวิชาการการเกษตรชำนาญการเป็นอย่างมากนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปดูที่บ้านตัวอย่างเกษตรกรกันด้วยหลังจากนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านของเกษตรกรต้นแบบการเลี้ยงไส้เดือนดินในเครือข่ายของโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดราชบุรีนะคะเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนายสุรัตน์ชัยแก้วครับ
คุณสุรัตน์ฉายแก้วนะคะเป็นเกษตรกรมานานแล้วหรือยัง
ประมาณห้าปีครับ
อ่าแล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรคะ
ก่อนหน้านี้ซ่อมมอเตอร์ไซค์
อือฮึ
ขายมอเตอร์ไซค์แล้วพอดีพ่อแม่ก็ให้มรดกพื้นที่นา ก็มาเปลี่ยนจากทำนาตรงนี้นี่ช่วงเอทดลองสองไร่ก่อนครับก็เลยมาเปลี่ยนตามแนวพระราชดำริของท่านในหลวงรเก้าแนวผสมประสานเกษตรเชิงผสมผสานนะครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าเราเน้นในเรื่องของการปลูกแบบผสมผสานพื้นที่ไม่ต้องเยอะแค่สองไร่
ใช่ ไม่ต้องเยอะแต่ว่ามันมันมันมี มีตลอดมีผลผลิตทุกตลอดไงออกได้ตลอดไง
แต่การการทำนาพื้นที่ที่มันเคยทำนามาก่อนกับการที่จะมาทำเป็นสวนผสมแบบนี้ ดินมันก็ต้อง
ดินเราต้องมา
มีการปรับปรุง
บำปรับปรุงดินน่าดูเลยครับ
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนใช้พื้นนาพ่อรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาก็จะใช้ไอ้ปุ๋ยใช้ปุ๋ยเคมีอยู่แล้วใช่ไหมแต่ผมนี่ใช้อินทรีย์คือจะใช้มูลขี้ไก่ใช้ขี้ไก่แล้วก็เอาพวกมูลขี้เดือนมาช่วยลาดโคนอะไรเงี้ยพยายามบำรุงปรับปรุงดินปรับปรุงดินให้ดินมันฟุ้งอ่ะ
พูดถึงเราต้องปรับปรุงบำรุงดินเมื่อสักครู่พูดว่าจะต้องมีมูลไส้เดือนดินตรงนี้เนี่ยเรามีความรู้มาก่อนหรือเปล่าหรือว่าเราไปไปหาความรู้ที่ไหนมา
ใช่ ไอ้ ไอ้ความรู้เราก็ดูใน YouTube เราก็ไปเที่ยวไปดูตามส่วนคนอื่นที่เขาทำมาเพื่อแนวนี้นะเราก็มาปรับปรุงหาวิธีของเราแล้วก็ไปอบรมในโครงการของพระหลวงรเก้านะไปอบรมในนั้นมา
อืม ค่ะไปอบรมที่โครงการที่เขาชะงุ้มอืมค่ะแล้วเขาสอนอะไรบ้างที่เนี่ย
ใช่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  สอนเกี่ยวกับอินทรีย์เนี่ยครับ
ค่ะ
อินทรีย์การเลี้ยงไส้เดือนอะไรพวกนี้ก็เราก็เอามาใช้ในชีวิตเรามาทำมาทำอยู่ในส่วนของเรานะครับ
ได้รับไส้เดือนดินพันธุ์อะไรมาหรือเอาสายพันธุ์อะไรมา
แอฟริกา แอฟริกัน เอ เอฟ
เราเลี้ยงอยู่ในบ่อปูนหรือว่าอ๋อใส่กะละมังทำไมเลือกเลี้ยงในกะละมังล่ะคะ
กำมังกำมังกำมัง ใส่กำมัง มันสะดวกครับ มันสะดวกและมันขยายง่ายมันเล็กมันการดูแลอาหารมันจะง่าย
ตอนนี้เลี้ยงไว้เยอะไหม
เลี้ยงประมาณสิบกำมังประมาณสิบกำมังครับ
ใช้พอกับพื้นที่สองไร่
ยังไม่พอครับ
ยังไม่พอ
<laughs> เพราะพวกนี้มันให้คุณค่าเยอะถ้าเลี้ยงเยอะมันก็ดีครับ
อืม
เลี้ยงเยอะมีประโยชน์เพราะเรามันประหยัดต้นทุน หลายๆอย่างแล้วมันช่วยอย่างเราผสมกับดินเนี่ยผสมดินปุ๊บเราสามารถชำกิ่งบนหลังมันบำรุงดี กิ่งต้นไม้ที่เราเอาออกจำหน่ายนะ
อืม เห็นผลความแตกต่างเลยใช่ไหมคะ
ช่วย เห็นเห็นพวกนี้เห็นครับ
ค่ะแล้วแล้วพอเราเลี้ยงไส้เดือนดินสิบกะละมังนี้เราได้ผลผลิตอะไรจากมันบ้างได้ได้อะไรจากจากไส้เดือนดินชุดนี้มั้ง
เราก็ไปกิ่ง กิ่งเอาไปชำกิ่ง ไปชำกิ่งต้นไม้นะชำกิ่งต้นไม้แล้วก็ไปขยายโคนตรงไหนที่ว่ามันไม่ดีที่หญ้าไม่ขึ้นเราก็ไปใส่โคนให้หญ้ามันขึ้น
อืม
ใส่โคนต้นไม้ ไปคุกคุกกระดินนี่ทิ้งให้หญ้ามันขึ้น
อืม
ตรงดินบินจะฟุ้งพวกนี้บินจะฟู
ค่ะนอกจากได้มูลไส้เดือนเอาไปใส่ต้นไม้ แล้วยังได้อะไรอีก
นำมันครับ
น้ำมัน
ใช่ครับ
อืม เอามาทำอะไร
นำมันก็มาผสมฉีดเลยได้เริ่มมาลาดถ้าเร็วก็ลาดผสมลาด
อืม
เอามาคลุกไอ้พวกนี้ขี้เถ้าแก่พวกนี้พวกมูลก็ไอ้ขี้ไก่เงี้ยเรามาส้มผสมแล้วก็มาหมักๆแล้วก็ใส่ถุงแล้วต้นไม้ชำต้นไม้
ค่ะ แล้วมันเห็นความแตกต่างในเรื่องของผลผลิตก่อนหน้านี้กับหลังจากที่เราใช้มูลไส้เดือนดินแล้วก็น้ำหมักตัวนี้มันแตกต่างกันเยอะไหมคะ
อ๋อพวกนี้ มันมันแตกต่างระหว่างถ้าไม่ใช้นะแต่ใช้เวลาหน่อยเมื่อเซลล์มันเริ่มเดินอ่ะมันจะขยายพอขยายปุ๊บต้นไม้มันก็อย่างกับดอกฝรั่งเนี่ยดูได้เลยตอนนี้ออกดอกเพียบเลย
อืม
หลังจากเริ่มใส่นะแต่มันจะใช้ระยะเวลาช้ากว่าใช้เคมี ใช้ช้ากว่าพวกปุ๋ย แต่พูดถึงการเสื่อมโทรมของต้นไม้เนี่ยมันจะช้ากว่าอย่างส่วนอื่นที่เขาใช้เคมีฝรั่งนะเขาจะพูดว่าเขาจะบอกเลยว่าฝรั่งเขาจะอยู่ได้ประมาณสี่ปีเต็มที่ต้องตัดต้นทิ้งแล้วเขาถามว่าต้นที่พี่รัดตอนได้กี่ปีผมว่าทำความสวนประมาณห้าหกปีนะเพราะต้นมันยังไม่โทรมเลย
อืม
เพราะเราใช้พวกนี้ไง มันบำรุงดินแล้วมันมีแคลเซียมในตัวมันอะ
เราใช้ของธรรมชาติ
ใช้ของธรรมชาติแล้วการเราก็ไม่ได้เร่งรากไม่เร่งมันก็ไปกับธรรมชาติมันก็จะโอเคดีกว่า
แสดงว่าจากเดิมที่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเคยถูกใช้
โดยเคมีใส่ข้าวทำข้าวโดยเคมี
โดยเคมี แล้วพอเปลี่ยนมาเป็นเกษตรอินทรีย์
ใช่
มีไส้เดือน
ใช่
มาช่วยปรับปรุงบำรุงดินเนี่ยทำให้ชีวิตของพี่ตรงนี้มันมีความแตกต่างมันดีขึ้นขนาดไหนยังไงเล่าให้หนูฟังหน่อยค่ะ
เราก็ทำอยู่แบบสบายๆ อยู่แบบสบายๆแล้วก็ไปกินเงี้ยเราเก็บมากินได้เลยเต็มที่เราก็ปัดปัดเอายกยกออกก็ไม่ต้องล้างก็กินได้แล้วเราก็อยู่อย่างเงี้ยเราก็สามารถใกล้ชิดอย่างงี้โดยเราไม่ต้องกลัวอะไรเลยใช่ไหมล่ะ
ปลอดภัย
ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
อย่างบางที่คนนะผมฉีดผมฉีดไม่เอาน้ำมักไส้เดือนนะช่วยฉีดให้มันเขียวใช่ไหมก็ฉีดพ่นกับพันเฮ้ยฉีดอะไรเนี่ยโอ้ฉีดไปกินเลยก็มาเที่ยวก็มาซื้อมาเราก็เก็บปุ๊บเราก็กินเลยกินได้เอ้ามันชีวภาพ
อืม คือไม่ได้ใช้พวกปุ๋ยเคมีหรือสารเคมีฉีด
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ใช่
ฉะนั้นเรามั่นใจได้ว่ามันปลอดภัยกับสุขภาพเรา
ใช่แล้วคนกินคนกินคนกินก็โอเค
แล้วก็ อืมค่ะถ้าอย่างนั้นผลผลิตของเราเนี่ยเวลาเราไปจำหน่ายสู่ท้องตลาดราคาจะแพงกว่า
ไม่แพงอย่างฝรั่งนี้ ที่ตลาดจะโลเท่าละสามสิบสี่สิบผมจะยืนยี่สิบห้าบาทตลอด ยืนยี่สิบห้าบาท
อืม แล้วเราได้กำไรเหรอคะถ้าเราจำหน่ายแค่ยี่สิบห้าบาท
ได้ได้ได้เพราะต้นทุนเราถูกไง เพราะต้นทุนเราถูกต้นทุนเราไม่ได้ใช้เคมีอะไรเงี้ยต้นทุนเราถูกแล้วอย่างฝรั่งอ่ะต้นหนึ่งถ้ามันอย่างชุดเนี้ยถ้าออกจริงถ้าออกดีๆนะต้นหนึ่งว่ามันยังไงน้อยก็เจ็ดแปดโลแล้วต่อต้น
อืม
ใช่ถ้ามันออกดีถ้าห่อเนี่ยตอนนี้มันกำลังออกดอกถ้าห่อจริงก็เต็มแล้ว
ค่ะ
เพราะตอนนี้ลูกขนาดนี้แกะเลย
อืมอย่างนี้ก็แสดงว่าเราก็มีผลผลิตออกจำหน่ายที่ตลาดอยู่ตลอดทั้งปีเลยสิ
ได้มันว่า พอถึงเวลาปุ๊บเราก็โพสต์ออกว่าฝรั่งแก่แล้วนะ
เอาโพสต์โพสต์ลงออนไลน์ด้วย
ใช่ใช่ เออค่ายมันเขาก็จะเข้ามาเอากันประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เราก็มีแม่ค้าไปค่ายแม่แม่ค้าที่ไปขายตามโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเขาก็ไปขายตามโรงพยาบาลเพราะพวกนี้เขาโรงพยาบาลมันต้องเกษตรปลอดสารพิษจริงๆเขาจะมีตรวจสอบเขาจะมีวัด
อืม
ตามโรงพยาบาลนะตามที่เขาเปิดในเกษตรอินทรีย์นะเขาจะมีวัดเขาก็มาของผมไปขายกัน
ค่ะก็ถือว่าเป็นของที่ปลอดภัยเอาไปจำหน่ายได้อยู่แล้วอย่างนี้ก็แสดงว่าการที่เราไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์แบบใช้ไส้เดือนดินเราถือว่าเราใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยในการดูแลปรับปรุง
ใช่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  ตัวช่วย ใช่
อยากแนะนำเพื่อนเกษตรกรคนอื่นบ้างไหมคะ
ก็ลองลองมาเปลี่ยนแนวทางจากใช้ เคมีแล้วมาเปลี่ยนดูอินทรีย์ไม่ต้องเปลี่ยนเยอะก็ค่อยเปลี่ยนก็ค่อยเรียนรู้ครับคุณภาพชีวิตมันดีกว่าแน่ๆครับอย่างน้อยมาช่วยคุณภาพชีวิตที่คนทำสวนนั่นแหละ ห่างจากสารพิษห่างจากสารเคมีช่วยได้แน่ครับ
ปลอดภัยทั้งตัวเราเองด้วย
ปลอดภัยทั้งตัวเราเองและผู้ทานด้วย
ได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะใครที่ฟังอยู่นะคะแล้วก็สนใจอยากติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งร้อย ทาง YouTube เจ เอส หนึ่งร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะติดตามรายการสืบสาน ธำรงไทยด้วยใจภักด์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ